เรื่องหนึ่งที่น่ากลัวในชีวิตของมนุษย์เราก็คือการถูกทอดทิ้ง
CGN Thai.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับผมปราชญาครับ วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมเอเสเคียลในบทที่ 10 จากข้อที่ 9 ไปถึงข้อที่ 22 ครับ
เอเสเคียลบทที่ 10 ข้อ 9 ถึง 22
แล้วข้าพเจ้ามองดู ดูสิ มีวงล้ออยู่สี่วง ข้างๆพวกเครูบ วงล้ออยู่ข้างเครูบตนละหนึ่งวงล้อ ลักษณะวงล้อนั้นเหมือนแสงของเบริล วงล้อทั้งสี่มีรูปลักษณ์เหมือนกัน คือเป็นเหมือนวงล้อซ้อนในวงล้อ เมื่อเคลื่อนที่ พวกเครูบจะไปทางด้านใดของใบหน้าทั้งสี่ก็ได้ทั้งนั้น พวกเขาเคลื่อนที่โดยไม่ต้องหันเลย เพราะพวกเขาจะไปตามทิศที่ศีรษะมุ่งหน้าไปนั้น เคลื่อนโดยไม่ต้องหันเลย และทั่วร่างกายของพวกเขา รวมทั้งหลังมือปีก และวงล้อ คือวงล้อของทั้งสี่ตนนั้น ล้วนเต็มด้วยนัยน์ตาโดยรอบ ข้าพเจ้าได้ยินกับหูว่า วงล้อเหล่านั้นเรียกว่าวงล้อหมุน เครูบแต่ละตนมีหน้าสี่หน้า หน้าแรกเป็นหน้าเครูบ หน้าที่สองเป็นหน้ามนุษย์ หน้าที่สามเป็นหน้าสิงโต และหน้าที่สี่เป็นหน้านกอินทรี แล้วพวกเครูบก็เหาะขึ้น เป็นสิ่งมีชีวิตที่ข้าพเจ้าเคยเห็นที่ริมแม่น้ำเคบา เมื่อเครูบเคลื่อนไป วงล้อก็ตามไปข้างๆพวกเขาด้วย และเมื่อพวกเครูบกางปีกออกเพื่อบินขึ้นจากพิภพ วงล้อเหล่านั้นก็ไม่หันไปจากข้างๆพวกเครูบเลย เมื่อพวกเครูบหยุดนิ่ง วงล้อเหล่านั้นก็หยุดนิ่ง เมื่อเครูบเหาะขึ้น วงล้อก็เหาะขึ้นไปกับพวกเขาด้วย เพราะว่าวิญญาณของสิ่งมีชีวิตนั้นอยู่ในวงล้อ แล้วพระสิริของพระยาเวห์ไปจากธรณีประตูพระนิเวศ สถิตเหนือพวกเครูบ เมื่อพวกเครูบกางปีกบินขึ้น พวกเขาเหาะไปจากพิภพต่อหน้าต่อตาข้าพเจ้า เมื่อพวกเขาออกไป วงล้อก็ตามไปข้างๆด้วย และไปยืนอยู่ที่ทางเข้าประตูด้านตะวันออกของพระนิเวศพระยาเวห์และพระสิริของพระเจ้าของอิสราเอลก็อยู่เหนือเครูบพวกนั้น นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ข้าพเจ้าได้เห็น ซึ่งอยู่ใต้พระเจ้าแห่งอิสราเอลที่ริมแม่น้ำเคบา แล้วข้าพเจ้าทราบว่าเป็นเครูบ เครูบทุกตนมีสี่หน้าและสี่ปีก และใต้ปีกมีรูปลักษณ์ของมือมนุษย์ ส่วนรูปลักษณ์ของใบหน้าเหล่านี้ เป็นใบหน้าซึ่งข้าพเจ้าได้เห็นที่ริมแม่น้ำเคบา ทั้งลักษณะและลำตัว แต่ละตนเคลื่อนที่ตรงไปข้างหน้าของเขา
ในบทนี้ยังพูดถึง ในเรื่องของเครูบต่อนะครับแล้วก็โดรนด้วยนะครับในข้อที่9บอกว่าข้าพเจ้ามองดูดูสิมีวงล้อ4วงข้างๆพวกเครูบก็มีทั้งเครูบคือทูตสวรรค์ผู้พิทักษ์ของพระเจ้านะครับแล้วก็ มีวงล้อ คำว่าวงล้อเนี่ย เราอาจจะเข้าใจแล้วก็รู้สึกว่ามันคืออะไรกันแน่เอาอย่างนี้นะครับในรากศัพท์ของมันเนี่ยมันแปลว่ากังหัน มันหมุนได้มันหมุนได้มันเคลื่อนที่ได้นะครับ แล้วก็วงล้ออันนี้มีลักษณะที่เป็นแสง แวววาวงดงามทีเดียวนะครับของเบริล วงล้อมีลักษณะเหมือนกันหมดเลยทั้ง4วงเนี่ยนะครับซ้อนกันอยู่ในวงล้อแล้วก็เคลื่อนที่ไป ความหมายรวมๆทั้งบทของนี้ก็คือว่านี่เป็นการพูดถึงพระสิริของพระเจ้าที่กำลังจะพลากออกไปจากพระวิหารของพระองค์แล้ว อยู่ในข้อที่18ท่านก็จะเห็นครับพระสิริของพระยาเวห์ไปจากธรณีประตูพระนิเวศสถิตเหนืออยู่พวกเครูบ และพวกเครูบก็กางปีกบินขึ้นพวกเขาเหาะไปยังพิภพ ต่อหน้าต่อตาข้าพเจ้า วงล้อก็ตามไปข้างๆด้วยและไปยืนอยู่ทางเข้าประตูด้านตะวันออกของพระนิเวศของพระยาเวห์ และพระสิริของพระเจ้าของอิสราเอลก็อยู่เหนือเครูบนั้น ผมชอบข้อที่19แม้ว่าพระองค์จะตัดสินพิพากษาลงโทษนะฮะ แต่ก็เอเสเคียลยังบันทึกบอกว่า พระสิริ ของพระเจ้าของอิสราเอล ตรงนี้ช่วยให้เราเห็นเลยว่าการพิพากษาการตีสอนตรงนี้ไม่ได้มีเจตนาเลยนะครับที่จะทำลายล้าง เพราะพระองค์ยังเรียกอิสราเอลว่าเป็นของพระองค์อยู่ วัตถุประสงค์ของการพิพากษา เพื่อเป็นการเตือนสติตีสอนเขา นำเขากลับมาในทางที่ถูก และสิ่งที่พระองค์ต้องการแล้วก็พูดเสมอตลอดมาในตั้งแต่บทที่7มาจนถึงบทที่10เนี่ยนะครับก็คือพระประสงค์พระองค์ต้องการให้พวกอิสราเอลรู้ว่าพระองค์คือยาเวห์พระเจ้าพระเจ้าของเขา ซึ่งเรื่องอย่างนี้ก็ไปดูในโทราได้นะครับเบญจบรรณ บอกว่าเราเป็นพระเจ้าของเขาเขาเป็นประชากรของเรานะครับเป็นเหมือนกับแกะในทุ่งหญ้านะครับของเรา พระองค์ เสียใจที่พวกเขาปฏิเสธพระองค์แล้วก็ไปติดตามผู้อื่นซึ่งไม่เคยไถ่เขาออกจากการเป็นทาสไม่เคยได้ช่วยอะไรเขาไม่เคยนำเขาเลย พวกเขาก็รักพระองค์เป็นช่วงๆเป็นระยะแต่เวลาที่ พวกเขาเนี่ยไปอยู่ในแผ่นดิน คานาอานนั้นเขามีชนชาติอื่นอยู่ล้อมรอบแล้วก็พวกนั้นติดตามพระรูปเคารพอื่น ก็ไปตามทำตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของ คนเหล่านั้น ซึ่งไม่ยอมทำตามพระบัญญัติกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้า ใช้คำว่านี้ก็แล้วกันนะครับเลียนแบบ ซึ่งท่านจะเข้าใจโรมบทที่12ข้อ1ข้อ2ได้นะครับอย่าเลียนแบบคนในยุคนี้ มันไม่ใช่แค่ค่านิยมเรื่องเช่นค่านิยมฝ่ายวัตถุอะไรแต่มันหมายถึงเลียนแบบการนมัสการ นะเลียนแบบความเชื่ออันนี้รุนแรงกว่าครับ และอีกครั้งครับการติดตามรูปเคารพจะนำไปสู่ความว่างเปล่า แต่การติดตามพระเจ้านำไปสู่ความบริบูรณ์ซึ่งพระเยซูบอกว่า เรามาให้ชีวิต มาให้ท่านอย่างครบบริบูรณ์ความหมายก็คือ ถ้าเราตามสิ่งอื่นจะพบความว่างเปล่าขาดแคลน รูปเคารพจะไม่มีวันทำให้เราบริบูรณ์เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีรูปเคารพเพิ่มขึ้น2อย่าง3อย่าง4อย่างเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะให้เราได้ครบทุกอย่าง แต่เราตามสิ่งที่ถูกต้องพระเจ้าที่ถูกต้ององค์เที่ยงแท้ ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นครบบริบูรณ์โดยไม่ต้องการสิ่งอื่น อะไรเข้ามาเพิ่มอีกเลยนะครับ คิดดูให้ดีนะครับว่าในขณะที่เราดำเนินตามพระเจ้า เรารู้สึกอิ่มเอมใจ พึงพอใจมีความสุขใจ รู้สึกว่าโลกนี้เราไม่ได้ต้องการอะไรอีกเรามีพระเจ้าเพียงพอหรือคุณคิดว่าพระเจ้าไอ้นี่เขาก็ไม่มีไอ้นี่ฉันก็ไม่มีไอ้นั่นก็ไม่มีฉันขาดไปทุกอย่าง ถ้าเป็นอย่างนั้น โอกาสล่อแหลมมากครับ ที่เราจะถูกเชื้อเชิญบอกคุณเอาความเชื่ออันนี้เข้าไปสิแล้วคุณจะได้สิ่งนี้ แล้วเราจะไม่เข้าใจสิ่งที่สดุดีบทที่23พูดเลยว่า เมื่อพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงข้าพเจ้าไม่ขัดสนคุณเห็นคำว่าขัดสนไหมครับ ขัดสนก็คือความรู้สึกไม่มีอะไรครบถ้วนบริบูรณ์ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ขัดสนแปลว่าเรามีครบบริบูรณ์คำว่าบริบูรณ์อีกความหมายหนึ่งก็คือเรามีสันติสุข สันติสุขไม่ได้แปลว่าขณะที่เรามีทุกอย่างครบเราค่อยมีความสุขนะครับ พระเยซูบอกกับสาวกว่าเมื่อเวลาที่พระองค์ส่งออกไปเนี่ยจะมีคนรังเกียจจะมีคนข่มเหงจะมีการทุกข์ยากแต่เราให้สันติสุขแก่ท่านไม่เหมือนกับโลกนี้ให้แปลว่าให้คำนึงถึงความบริบูรณ์คือพระองค์เนี่ยอยู่ภายในชีวิตครับ ในเวลานั้นพอมันลำบากอะไรปั๊บเราจะไม่เรียกหาสิ่งอื่นแต่เราจะร้องหาพระเจ้าเราอาจจะพูดเหมือนในพระธรรมสดุดีที่บอกว่า ข้าพเจ้ามองแล้วเงยหน้าขึ้นดูภูเขาและความอุปถัมภ์จะมาจากพระเจ้านะครับ ดังนั้นในตอนนี้ก็เช่นเดียวกันเวลาที่พระสิริออกจากพระนิเวศของพระเจ้าไปแล้วเขาการพิพากษามาเนี่ยโดยที่เทวดาทูตผู้พิทักษ์เครูบทั้งหลายเนี่ยลงมา ซึ่งมันจะ น่าสนใจตรงที่ว่าในการบันทึกเนี่ยเราจะพบว่าหน้าของ สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะเป็นหน้าของนกอินทรีหน้าของมนุษย์หน้าของสิงห์ นะครับแล้วก็หน้าของวัวแต่พอมาถึงตรงนี้ ทุกอย่างมีครบแต่หน้าของวัวหายไป แล้วก็กลายเป็นหน้าของเครูบ มีผู้อธิบายก็อาจจะบอกอย่างนี้บอกว่าเป็นการบันทึกผิดของพวกอารักษ์ อาจจะพ้องเสียงไปนะครับแต่แท้จริงเนี่ยคือไม่ใช่หน้าเหมือนมนุษย์ต้องใช้ในความหมายนี้ ดังนั้นหน้าที่ถูกต้องมันก็จะเป็นสีหน้านี้นะครับ บางคนก็บอกว่าหน้าทั้งสีนี้ก็คือธงที่เป็นสัญลักษณ์ของ เผ่า ที่เป็นหัวหน้าเผ่า มันมี12เผ่าก็แบ่งเป็นสี่ทิศนะครับ ซึ่งเราก็คงจะเอามาปฏิปต่อได้ตรงนี้ว่า เวลาที่ มีการพิพากษาเนี่ยทั้ง4ทิศเนี่ยไม่ว่า ทิศไหนก็แล้วแต่ที่มีเผ่าพวกของอิสราเอลที่อยู่เนี่ยก็จะถูกลงโทษอย่างนั้นเป็นต้นนะครับไม่เหลือเลย เพราะทุกคนรวมเป็นหนึ่งเป็นอิสราเอลเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่า หน้าทั้งสี่เนี่ยน่าจะเป็นมนุษย์เป็นสิงห์เป็นอินทรีเป็นวัวทั้งหมดอยู่ก็คือสัญลักษณ์ในการปกครองเจ้านายในการควบคุมเดี๋ยวเราไปดูอีกเดี๋ยวเราจะเห็นว่า มันจะไปเชื่อมโยงกับ คน25คนซึ่งเป็นเจ้านายซึ่งเป็นนักการเมืองนักการปกครองนั่นเองนะครับก็ ฝากไว้ให้คิดครับว่า บางครั้งเราก็ไม่อยากกลับมาหาพระเจ้ามีบางคนไม่อยากกลับมาเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีขึ้น ถ้าเรามีการเมืองที่ดี มีการปกครองที่ดีเดี๋ยวเราชีวิตเราจะดี ในความเป็นจริงครับ ไม่มีทาง สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงชีวิตมนุษย์ได้ คือข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐคือองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้นครับ อย่าเชื่อคำสัญญาของมนุษย์มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อย่าเชื่อแค่เรื่องของหลักการของศาสนา มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือระยะมันได้แค่สั้นๆแต่นิรันดร์ไม่ได้ ผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงได้ต้องเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เท่านั้นครับ ขอให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเราไม่เชื่อเรื่องการเปลี่ยนแปลง ที่มาจากสิ่งอื่นเลย เพราะเราได้พยายามไม่ใช่เราไม่พยายาม เราพยายามเคร่งครัดในศาสนา เราพยายามเคร่งครัดในการที่จะเป็นคนดี มีการศึกษาหรือใช้ปรัชญาหรือการเมือง แต่เราพบว่าในที่สุดก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง และยิ่งกว่านั้นการปฏิเสธไม่ให้พระองค์เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต คือการที่ เราให้พระองค์อยู่ไกล เมื่อพระองค์ทรงอยู่ไกลพระสิริพรากไปจากเรา เช่นเดียวกับที่เขียนไว้ในพระธรรมโรมบอกว่าเราเสื่อมจากพระสิริ คือห่างไกลจากพระองค์จนกระทั่งตกต่ำลง จนถึงวันพิพากษา พระองค์เจ้าข้านี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น และขอพระองค์ทรงช่วยเรา ที่จะมองเห็นและตระหนักเสมอว่าวันนี้ของเรา อยู่ในพระสิริหรือห่างจากพระสิริของพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระวจนะของพระองค์เตือนชีวิตของเรา และชื่นชมยินดีกับข่าวประเสริฐเสมอว่า ข่าวประเสริฐเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้นขอพระเจ้าทรงอวยพระพรข้าพระองค์ทั้งหลายให้ได้รับใช้ปรนนิบัติข่าวประเสริฐของพระองค์อย่างจริงจังและเข้มข้นด้วยเถิด ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนคำถามของผมในวันนี้ก็คือว่าเมื่อเราฟังพระวจนะของพระเจ้าท่านได้มีโอกาสคิดไหมครับว่าบางครั้งเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงสถานการณ์สังคมอะไรที่ดีขึ้น แล้วก็บางครั้งเราก็ได้แค่ทอดถอนหายใจแต่บางครั้งเราเชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างจะไปเปลี่ยนแปลงได้ถ้าทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่นั้นไม่เกี่ยวอะไรกับข่าวประเสริฐถ้าเป็นอย่างนั้นวันนี้ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าข่าวประเสริฐคือองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้นจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้นได้ ลองเขียนคอมเมนต์ดูครับ เชื่อหรือไม่เชื่อใช่หรือไม่ใช่ลองอธิบายดูสั้นๆก็ได้นะครับ แชร์กันเพื่อให้เราได้รับประโยชน์รับพระพรร่วมกันนะครับผมอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องทุกคนได้มีโอกาสกดไลค์กดแชร์เมื่อท่านรู้สึกว่ารายการของ CGN ไทยในการเฝ้าเดี่ยวนี้เป็นพระพรท่านสามารถแบ่งปันเชิญชวนให้คนเข้ามาร่วมรับฟังเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับขณะเดียวกันท่านสามารถเป็นพระพรผ่านการอธิษฐานหรือการถวายทรัพย์มีส่วนร่วมในพันธกิจของพระเจ้าของ CGN ไทยได้ขอเชิญชวนครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ